หนึ่งสองภาพนี้ก็
ไปไหนจ๊ะ
ลูกนี้ไปบางนา5ค่ะ
บางนา5ลูกค้าปอกไปเหรอลูกโอ
ค่ะลูกค้าปอกไปค่ะสวย
้ ตอนนี้อัปเดตตอน6:30นะคะ
ๆค่ะ
ลูกค้าไม่สะดวกมาก็ทักแชทสั่งทางเพจร้านได้นะจ๊ะหรือโทรเบอร์ร้าน 0810440231 นะ
ว้าว
ว้าว
สวยค่ะ
ว้าวว้าว
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ทุเรียนเป็นรูปหัวใจเลยจ้า
ค่ะ
ภาพจริงภูใหญ่มากนะทุกคน
ใหญ่มากเลยค่ะสวย
นี่ ดูจากแขนแม่ค้าดิช่วงแขนช่วงศอก
ดูแขนไหมคะ สวยงามตามท้องเรื่อง โฟกัสหน่อย ว้าว
สวยมากเลยนะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ถ่ายก็สวยทุเรียนก็สวย
ถ่ายก็สวยทุเรียนก็สวยค่ะ คนถ่าย
แม่ค้าสวยไปหมด แทบจะไม่ได้ออกแรงเลยทุเรียนปอกง่ายมากเลย
ว้าว
วางตรงไหนได้เนาะเนี่ยขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม เนาะ
ได
ขอถ่ายรู้ปหน่อยนะคะลูกค้าขอบคุณลูกค้าจากบางนานะคะ
ค่ะ สอง สวยค่ะสวยค่ะ หนึ่งสอง ไม่ได้ไหมคะ
โอเค
หนึ่งสองโอเคค่ะ